สองพันยี่สิบเอ็ด YouTube ค่ะจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ไม่ มีโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็ได้ทำธุรกิจนะคะแล้วก็ติดต่อค้าขายในธุรกิจนะแล้วก็การทำ YouTube ค่ะเป็นก็เป็นหัวข้อหนึ่งนะคะที่สุดฮิตมากๆเลยแล้วพันยี่สิบเอ็ด YouTube ค่ะจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ไม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ YouTube นะคะจะทำแบบ TikTok เลย YouTube จะปรับเปลี่ยนเป็น เก้าต่อสิบหก แล้วการทำเหมือนกับ TikTok ฉะนั้นนะคะถ้าว่าใครมีการเตรียมพร้อมว่าเออเทรนของ YouTube ก็คือจะเป็นในในแบบของ TikTok ค่ะก็คือ ในหนึ่งนาทีนะคะฉะนั้นแล้วค่ะในการเตรียมพร้อมตอนนี้นะว่าใครจะสามารถที่จะเตรียมพร้อมในเรื่องของการทำคอนเทนต์แล้วก็เรื่องราวนะคะแล้วก็เรื่องเล่านะคะที่จะที่จะสนุกสนานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด การทำ YouTube ก่อนได้ค่ะแล้วก็การหัวข้อนะคะในการทำ YouTube มีอะไรบ้างนะหนึ่งล้านวิวได้กี่บาทนะคะก็จะเป็นหัวข้อที่ผู้คนสนใจมากๆเลยนะที่จะสำเร็จแบบยั่งยืนก็อาจจะใช้เทคนิคของการที่คุณได้ใช้สิ่งที่คุณมีค่ะในในสิ่งที่คุณแบบ มีอยู่ปัจจุบันนะคะแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปถ่ายเป็นวิดีโอหรือว่าจะทำเป็นเหมือนกับเป็นชีตหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณทำหรือว่าเป็นเรื่องราวที่คุณค่ะปัจจุบันนะคะมันจะทำให้คุณสามารถที่จะทำ YouTube ได้แบบยั่งยืน หรือว่าถ้าคุณค่ะเป็นครูเป็นอาจารย์หรือเป็นโค้ชใช่ไหมคะซึ่งคุณก็สามารถที่จะเป็นคอร์สออนไลน์ที่สามารถที่จะมาเป็นคอร์สฟรีได้หรือว่าเป็นขายคอร์สออนไลน์ก็ได้ค่ะคุณสามารถที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้นะคะก็สามารถทำให้คุณค่ะมีรายได้แล้วก็เป็นอะไรที่มันสนุกสนานแล้วก็ใช้เวลาน้อยแล้วก็ได้อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวค่ะถ้าว่าหัวข้อในการทำ YouTube นะคะที่เป็นหัวข้อที่มันแบบมันง่ายที่สุดมันง่ายที่สุดแล้วอะก็คือการที่แบบคือมันมันไม่มันไม่ต้องมีอะไรนะมันก็คือมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็ความรู้แล้วก็ในส่วนของเรื่องของ mindset ค่ะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่ได้ส่งพลังงานดีๆนะคะให้กับผู้คนให้ผู้คนได้อ่านแล้วก็ได้ดูแล้วก็รู้สึกว่ามีกำลังใจแล้วก็รู้สึกสนุกสนานนี่คือเป็นหัวข้อของการทำ YouTube นะคะหรือว่าถ้าใครค่ะเป็นโค้ชเป็นครูนะก็คือสามารถที่จะสอนฟรีได้นะคะทาง YouTube หรือว่ามีคอร์สพิเศษที่มันเป็นคอร์สที่แบบพิเศษแล้วก็เนื้อหาที่ดีจริงๆก็คืออยู่ที่คอร์สนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะก็คือการที่มีเป็นคอร์สออนไลน์ค่ะที่มีผู้ชมติดตามคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่สนใจการทำ YouTube นะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะกับการทำ YouTube แล้วก็การเตรียมทำคอนเทนต์นะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด